นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ว่าใครไม่ตาบอด
เพราะฉะนั้นองค์กรเหล่านี้จะถาโถมเข้ามา
ตาบอดสนิท
มวลชนข้างนอกก็จะขยับเข้ามา พี่น้องที่เคารพ ทนายความของพันธมิตร ระบุเลยว่ารัฐบาลชุดนี้ จะอยู่ได้ไม่เกินเดือนสิงหาคม ถามว่าผมเชื่อไหม ผมบอกว่าถ้าอยู่แบบนี้ผมเชื่อ 100% เพราะคนเหล่านี้มันพูดแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ เช่นแม่นายกสมชายเข้าเฝ้า วันที่3ที่4ธันวาคมปี51ปรากฏว่าถูกยุบพรรควันที่2ก่อนวันหนึ่ง แล้วมาวันนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนว่าวันที่พวกนี้ชุมนุมเนี่ยนะครับที่ปิดล้อมสภาเนี่ย ปรากฏว่าสนธิบอกเดี๋ยวรอฟังข่าวดี จากศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็ส่งข่าวดีให้ มาวันนี้ไอ้พวกนี้พูดดิ คือถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยปกติเนี่ย น้ำหน้าอย่างพวกนี้มันจะทำอะไรได้
พอแมวนี่ลงไปน้ำท่วมไหม
แต่ความที่บ้านเมืองเรามันไม่ปกติ
เสียเยอะไหม
ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า สภาพรัฐบาลเวลานี้ ผมเรียนกับพี่น้องจริงๆว่าอยู่ในสภาพที่งอนแง่นเต็มที่ เขาไม่ได้ดูว่านายกยิ่งลักษณ์จะไปตรวจเรื่องน้ำท่วมสั่งการราชการอย่างไร เขาไม่สนใจ ที่เขาสนใจก็คือว่าเขาต้องการล้มอย่างเดียวจะล้มแบบไหนก็ตามขอล้มไว้ก่อน เพราะเมื่อองค์กรเหล่านี้ ลงมาดำเนินการเล่นงาน กระบวนการประชาธิปไตยแล้ว ถามว่าทำไมไม่มีการปฏิวัติรัฐประหาร เขาจะปฏิวัติทำไมล่ะครับเพราะขบวนการตุลาการ พิวัตรโทษอำมาตย์พิวัตรเครือข่ายเต็ม แล้วกองทัพจะรอตอนไหนครับรอจังหวะสองครับ หลังจากคว่ำรัฐบาลนี้ได้แล้วจะตั้งรัฐบาลใหม่พวกเราไปต่อสู้หลังจากนั้นก็สไนเปอร์ หลังจากนั้นก็อาวุธสงครามอีกแล้วครับท่านใช่ไหม เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า คนเสื้อแดงเนี่ย จงเก็บอารมณ์น้อยใจเอาไว้เถิด เพราะ ลำพังส่วนของนักการเมืองเนี่ยนะครับ เขาทำได้เท่านี้ก็ถือว่าบุญโขแล้ว มันเป็นหน้าที่ของพวกเราเอง ใครไม่ทำก็ช่างแม่มันนั่นไง ในการที่จะต่อสู้ปกป้องระบอบประชาธิปไตย เพราะ ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ เรายังมีอารมณ์ว่า วันที่ 24 น้อยใจสสไม่โหวตวาระสาม เพราะฉะนั้นเราก็เห็นใจสภาพเขา มีคนไปบอกว่าเดี๋ยวจะถูกสั่งชะลอแม่ทูลเกล้า เรื่องปัญหาเต็มหมด นะครับขุนค้อนหน้าตายังก็เป็นค้อนอยู่แล้วเวลานี้ เพราะฉะนั้นในความเห็นผมก็คือว่า เวลานี้ ที่ผมเรียนกับพี่น้องทุกครั้งว่า เราสามัคคีกันยังไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าเราแตกแยกเราแพ้ 100% วันนี้ผมเองก็สื่อสารไปยังรัฐบาลว่า ถ้าเราจะต้องต่อสู้ จงต่อสู้ในวันที่เรายังเป็นรัฐบาลอย่าต่อสู้ในวันที่เราพ่ายแพ้จากการเป็นรัฐบาลแล้ว ผมเรียนกับพี่น้องว่า คนเสื้อแดงมันถูกกระทืบหัวใจมาหลายครั้ง แต่เรามันหัวใจด้านชาแล้วไม่ใช่เหรอ มันไม่มีอะไรเจ็บไปมากกว่าคนเสื้อแดงแล้ว เจ็บไม่รู้จะเจ็บอย่างไร เพราะฉะนั้นจะเจ็บอีกครั้งแล้วจะเป็นอะไรไปเล่า เพราะฉะนั้นณขณะนี้ผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เราขณะนี้ฟังก่อนครับฟังก่อนใจเย็น วันที่ 24 มิถุนายน เรียนไปยังพี่น้องแกนนำเสื้อแดงทั้งประเทศ ว่าเราเนี่ยนะครับ ที่ยังจะต่อสู้กับโชคชะตากันนี้อยู่ เราต้องรวบรวมประชาชนพี่น้องเสื้อแดงให้มากที่สุด เรามีคนมาก ในวันที่เราเป็นรัฐบาลอยู่ มากกว่าที่เราต้องการจะมีคนมากในวันที่เราสูญเสียทุกอย่างไปแล้ว 24 มิถุนายน ครบรอบ 80 ปีประชาธิปไตย 80 ปีประชาธิปไตย ไม่ควรจะมีชะตากรรมเหมือนกับวันนี้ เพราะฉะนั้นการแสดงออกของพี่น้องประชาชน ในวันที่ 24 มิถุนายน จงมาให้ล้นหลามมากที่สุด ผมไม่อยากจะบอกว่าให้มากที่สุดมากกว่าเราเคยมาทุกครั้งนี่เป็นการหยุดยั้ง กระบวนการทำลายประชาธิปไตย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ จะได้ทำหน้าที่บริหารประเทศต่อไป หน้าที่เรื่องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ยังเป็นภาระหน้าที่ของพี่น้องเสื้อแดง ผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้าเราไม่สามารถตั้งหลักได้ เวลานี้ทุกเครือข่ายฝ่ายอำมาตย์เนี่ยออกมาหมด ลูกเล็กเด็กแดง ครบถ้วน ขณะฝ่ายโน้น กำลังกรีธาทัพ ของเราก็อยู่ในอาการน้อยใจอยู่ทำไมมันไม่โหวตวะ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เลยมาแล้วครับ เหลือขนาดนี้ก็คือว่า ในสถานการณ์ที่เป็นจริง ว่าเราจะพาสถานการณ์นี้กันไปอย่างไร ผมเชื่อว่าที่ทนายพันธมิตรออกมาพูดนั้น มีสัญญาณ เพราะมันขยับเกมเดือนมิถุนายนก็เป็นสัญญาณเดิม ที่มีการระบุกันมานะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลายว่า หลายจุดหลายส่วน ได้มีการเตรียมการกัน ทหารแตงโมก็ยังทำหน้าที่ และผมก็ที่อธิบายฟังเมื่อคืนก็คือว่า ทุกหน่วย ที่เคยมีส่วนในการล้อมปราบประชาชน เวลานี้ก็มีการเตรียมน้ำมัน เตรียมน้ำขวดโพลาริสจำนวนมากในขณะที่น้ำยังไม่ทันท่วมทีเนี่ย จะคิดเรื่องอะไรนะ เตรียมการหมดครับ เพราะฉะนั้น เราเวลานี้ เราจงตั้งหลักให้มั่น หลายเรื่องผมรู้ว่าพี่น้อง มีเรื่องพอใจไม่พอใจ ไม่ว่าตั้งแต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่นปช.เอง แต่เราต้องเก็บความไม่พอใจอันนั้นและในระหว่างนี้ก็มีความเห็นต่างกันมากมาย ผมยังบอกเสมอว่าถ้าเป็นเรื่องของพรรคพรรคตัดสินใจ แต่เป็นเรื่องคนเสื้อแดงประธานนปช.และนปช.ต้องเป็นผู้ตัดสินใจ เราก็ต้องเดินทางกันไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลายว่า รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญของเครือข่ายอำมาตย์ เขาต้องขัดขวางทุกวิถีทางอยู่แล้ว แต่ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า จะอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะมีคำวินิจฉัยโดยไม่มีอำนาจอะไรก็ตาม มันก็ไม่ได้มีความหมายกับเราไม่ใช่เหรอ เพราะเราไม่ยอมรับกระบวนการนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่ภาระของเราก็คือว่า วันที่ 24 มิถุนายน คือการออกมาเตือนสติ ว่าจงหยุดทำร้ายหัวใจของคนไทยผู้รักประชาธิปไตยเสียทีหนึ่ง เพราะพวกเราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนจริงๆ เราก็เป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เลือกตั้งกี่ครั้งก็ชนะทุกที แต่เราก็ถูกปล้นทุกทีเช่นเดียวกัน และวันนี้ก็ไอ้โจรหน้าเดิมนั่นแหละครับไม่ใช่หน้าใหม่ที่ไหนเลยก็ปล้นโดยวิธีการแบบเดิมๆ เพราะฉะนั้น ผมเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า เวลานี้รอฟังสัญญาณและพวกเราต้องเตรียมการนะครับ
ดูมันเขียนบิดตรงนี้เลย
นี่ขนาดเป็นรัฐบาลนี่นะครับ อภิสิทธิ์ยังได้ใช้รถกันกระสุนเลย
มันเขียนบิดชัดเลย
ส่วนคณะรัฐมนตรี ได้ใช้รถแล้วก็ติดผ้ายันไว้หน้ารถ ใครเป็นรัฐบาลกันแน่ ไอ้นี่ถ้ายางไม่แตก เราก็ไม่รู้ว่ามันใช้รถกันกระสุนอยู่
มันเขียนมา จริงๆ
และเป็นรถที่อนุมัติโดยรัฐบาล
มันมาทางเดียวต้อง
ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีนี้ใช้รถติดผ้ายัน
มาทาง ต้องผ่าน
อภิสิทธิ์ใช้รถกันกระสุน
มันเขียนบิดมา
ครม.เวลาขึ้นรถทีไหว้พระหน้ารถทุกที ไอ้โน่นกันกระสุนเรียบร้อย
เล่มนี้ต้องทำด้วย
และใครเป็นรัฐบาลแน่
ทั้งเล่มเนี่ยจะได้หมดแล้ว
มันบอกว่าทำเรื่องถูกต้องขอใช้ถูกต้องผมว่าสักพักมันคงทำเรื่องขอใช้ทำเนียบรัฐบาลน่ะ มันไม่มีที่ไหนครับ ที่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นนายกแล้ว ยังใช้รถ กันกระสุนอยู่ ตอนน้ำท่วมก็ทีหนึ่งแล้ว ใช้เครื่องบิน 430 ไปนครสวรรค์ ส่วนสสรัฐบาล ไปทางรถและทางเรือฝ่ายค้านไปทางเครื่องบิน ใครเป็นรัฐบาลกันแน่ ผมเรียนกับพี่น้องว่า แต่เอาเถอะครับ มันจะได้สะท้อนว่าเวลานี้ความมันมาแตก ว่าคำว่ารัฐซ้อนรัฐเนี่ย ก็ดูสิครับพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ นะครับหัวหน้าใหญ่สนามม้านางเลิ้ง ยังสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดผู้การจังหวัดผู้บัญชาการเหล่าทัพได้ คือประเทศนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว สักพักก็เจ้าของบ่อนวัวชนที่ภาคใต้คงสั่งผู้ว่ากันบ้าง ไอ้นี่แหละครับที่มันบอกว่าประเทศเรามันอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติ แต่ว่ากลไกของรัฐ จะต้องทำคำชี้แจงเพราะเหตุผลที่พวกนี้มาให้เนี่ย จะสร้างภาวะความกระอักกระอ่วน ให้กับข้าราชการในพื้นที่ เรื่องนี้ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เพราะ รัฐบาลต้องพูดซ้ำ ต้องอธิบายด้วยความอดทนว่า รัฐบาลชุดนี้ ประชาชนคนเสื้อแดง ไม่มีใครคิดทำลายสถาบันเลยแต่ทุกคนถูกยัดเยียด ถูกนะครับถูกกล่าวหาเพราะฝ่ายขี้แพ้ทั้งหลายมันไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะมาทำลายกระบวนการประชาธิปไตยเท่ากับเหตุผลนี้เลยครับพี่น้องที่รัก ผมยังเรียนกับพี่น้องว่า เราเองจะต้องมีการเตรียมการนปช.ท่านอาจารย์ธิดาก็นัด ที่จะมีการประชุมใหญ่กัน เพราะ เราต้องคิดสู้เวลานี้ ฝ่ายศัตรูเนี่ยนะครับกรีธาทัพมาทุกด้านเต็มกันไปหมด ซึ่ง ถ้าเราไม่มีการจัดทัพเวลานี้ เราจะรับสถานการณ์นี้ไม่ทัน พรรคประชาธิปัตย์ชุมนุมคนไม่กี่คน เขาต้องการทำลายความรู้สึกของคน ที่เขาอาละวาดในสภาด้วยวิธีถอยเถื่อนนั้นเขาต้องการจะชี้ว่าระบบสภาไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น ทุกอย่างเป็นกระบวนการเดียวกันหมด เวลานี้ต้องตั้งหลัก พรรคพวกผมพี่หมอเหวง จ่าประสิทธิ์หรือว่าคนที่เป็นสสทุกคนต้องไปช่วยอธิบายความกันในที่ทำการพรรค ผมเองก็เห็นด้วยกันว่า เวลานี้เนี่ยนะครับที่มาสื่อสารกับท่านทั้งหลายวันนี้เพราะผมกลัวอารมณ์ของพี่น้อง จังหวะเราเผลอใจน้อยใจพอดี
อย่างเงี้ยชัด
นะครับไอ้พวกนั้นก็เข้าฮอตพอดี พอเราใจหายเข้ามาปกติเอามันยึดหมดแล้วจะไปกับมันก็ไม่ได้หันมาข้างหลังก็ยังงอนพวกเดียวกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับยุติเรื่องทุกอย่าง เรายังมีโจทย์เดิมเหมือนเดิม นะครับเป็นอมาตยาภิวัตน์เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่คือปัญหาใหญ่สุดของประเทศไทย และจงรู้เสมอว่ามีประชาชนภิวัตน์เท่านั้นที่จะชนะอมาตยาภิวัตน์ได้กราบขอบพระคุณครับ